อืมอร่อย
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ วันนี้เรามาพักกันที่แหลมสิงห์ เนเชอรัล บีช รีสอร์ท นะครับอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีนะครับ นี่คือสิ่งที่เตรียมมาเนาะ เรียบร้อยนะครับ ไปเล่นน้ำกันมาเรียบร้อยเนาะ เจ้าออก้านะครับ ตัวใหญ่นะครับ แบบนี้เลย สูง 180 นะครับตัวนี้ ตัวใหญ่มากนะครับ น้องทามไปเล่นมาในตอนนี้น้องทามก็เล่น
อ่ะกิน
กินไก่อยู่นะครับ
โอ้ยพ่อจะว่าเล่นไก่ก็ได้
บรรยากาศนี่ดีมากนะครับ อันนี้จะให้ดูนะ บรรยากาศในห้องก็จะเป็นประมาณนี้ มีเก้าอี้นะครับ มีทีวีเนาะ แล้วก็อันนี้ในห้องมีห้องแยกออกมานะครับ แล้วก็เป็นห้องเป็นครอบครัวนะครับ อันนี้เป็นห้องนอน แล้วก็มีเตียงแยกอยู่ด้านนอกเนาะ ทีวีมีทั้งสองห้องนะครับ แอร์2ตัวนะ ห้องใหญ่นะ ห้องน้ำ ก็น้ำอาจจะไหลเบานิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ดูสะอาดดี แต่ก็ไม่ได้ใหม่มากนะ ก็จะ อายุก็อาจจะประมาณสัก เก่านิดนึง แต่ก็ไม่ถึงกับเก่ามากนะครับ นอนได้นะ ดูสะอาดสะอ้านอยู่ ราคาน่าจะประมาณวันเสาร์อาทิตย์นะครับ อันนี้อยู่ประมาณมีเด็กด้วยนะครับ มีเตียงเสริมมาด้วยเนาะ เหมือนเขาจะ ลงให้เราเสริมเตียงด้วยเนาะ ก็จะ ประมาณ 2,700 นะครับ 2,800 เนาะ นี่ฮะมองไปเห็นทะเลเลยนะเพื่อนๆ มองไปเห็นทะเลนะครับ มีเกาะเล็กๆนะข้างนอกนะ
แม่
เดี๋ยวจะซูมให้ดู ก็คือ บรรยากาศโดยรวมนะครับเนี่ยตรงนั้นจะเป็นสระว่ายน้ำเนาะ มีคน น้องๆว่ายน้ำกันอยู่เนาะ อันนี้รีวิวในห้องนะครับ เพราะว่าอากาศข้างนอกค่อนข้างร้อนเนาะ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ ขับรถมาไกลหน่อยเนาะสำหรับส่วนตัวเนาะ มันจะเป็น เงียบๆสงบดีนะครับ จังหวัดจันทบุรีเนี่ย ก็จะเป็นโซนทะเล แล้วก็มีโซนเป็นพวกป่าชายเลนเนาะ กินปูดูเหยี่ยวอะไรพวกนั้นจะเป็นโฮมสเตย์นะ ถ้าเป็นรีสอร์ทก็จะอยู่แถวแถวติดทะเลนะครับ แต่เสียดายเขาบอกว่าหาดแหลมสิงห์ที่มาวันนี้นะ เขาบอกว่ามันมีพายุตรงกลางทะเลนะครับทำให้น้ำมันขุ่นเนาะ น้ำทะเลขุ่นนิดนึง ก็เลยไม่ได้ลงเล่นกันเนาะ ก็เลยไปเล่นที่ ถ้าแนะนำก็ถ้าเป็นช่วงนี้เขาบอกว่าที่หาดเจ้าหลาวดีกว่าเนาะ จริงๆตอนแรกว่าจะจองที่หาดเจ้าหลาวเนาะ แต่ว่ามันเต็มนะครับ ก็อยากลองมาดูที่จันทบุรีเพราะว่าไม่เคยมาเนาะ จริงๆก็กะจะมาที่ไหว้พระด้วยนะครับ ไหว้มาวัดเขาสุกิมเนาะ แล้วก็ อะไรนะ วัดเขาสุกิม แล้วก็ มาไหว้พระเจ้าตากสินนะครับ เป็นศาลสมเด็จ พระเจ้าตากสินมหาราชเนาะ นี่ฮะข้างหน้าจะเป็นถนนเนาะ นี่ข้างนี้ รถจอดอยู่ตรงนี้นะ ทะเลอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ทะเลอยู่ตรงนี้เลยข้างหน้านี้เลยนะ กว้างนะครับ มีหลายอันเนาะ มีหลายห้อง อากาศค่อนข้างดีนะครับ ลมแรงมากนะ ลมแรงมากเลยตอนเย็นเราจะไปหา กินอาหารข้างนอกกันนะครับ เพราะว่าในโรงแรมนี้เขาไม่มีอาหารให้นะครับเขาจะมีแค่อาหารเช้านะ อาหารเช้าก็จะเป็นเหมือนบุฟเฟ่ต์นะครับกินรวมเนาะ
ตอนแรกเขามีอยู่บุฟเฟ่ต์แต่เดี๋ยวนี้เหมือนเขาไม่ทำแล้ว
ใช่ นี่ก็จะล็อกห้องก็จะอยู่ในแอร์อย่างเดียวเนาะเดี๋ยว จะทำคลิปอีกนะครับ คลิปนี้คือรีวิวว่า ตรงรีสอร์ทเนี้ยเป็นยังไงเนาะอากาศดีนะครับ อากาศดีมากชายหาดก็ค่อนข้างสวยนะ แต่ช่วงเรามาช่วงน้ำขุ่นเฉยๆนะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงน้ำใสก็น่าจะดีกว่านี้นะครับ พรุ่งนี้เราจะรีวิววัดเขาสุกิมนะครับ จะไปไหว้พระกันนะ หลวงปู่สมชายจิตตวิริโยนะครับ เป็นท่านมาจากร้อยเอ็ดนะครับ บ้านเดียวกันกับพิทักษ์นาแสงนะครับ ท่านมาธุดงค์แล้วก็ได้มาสร้างเป็นสำนักสงฆ์แล้วจนทุกวันนี้เป็นวัดเขาสุกิมนะครับ ผมก็เกิดมาก็ยังไม่เคยมานะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพา ไปดูกันนะครับ พาไปไหว้พระนะสักการะนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย
กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วย
กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ